สวัสดีครับ วันนี้ Hoka One One Rincon 2 นะครับ เทียบกับ พี่ใหญ่ Hoka One One Rincon 1 แตกต่างกัน <laughs> Upper นะครับ ที่เหลือนั่น same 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 เลย นะครับ ก็ upper นะฮะว่ากันเลยนะครับ ผม รีวิวไว้อย่างละเอียดแล้วเรื่องของ การใช้งานไปดูได้นะครับ 2-3 บล็อกนะฮะดูได้เลย Rincon 1 เพราะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย ขอใช้เวลาตรงนี้เรื่องเกี่ยวกับข้อแตกต่างนะฮะ อ้าวหนึ่งก่อน เป็นตะข่าย Engineer Mesh ชั้นเดียวชิ้นเดียวเลยนะครับ บางนะฮะ นะครับสวมใส่สบายนะฮะระบายดีมาก Rincon 2 นะครับ Engineer Mesh เหมือนกันนะครับตาข่ายเหมือนกัน แต่เป็น2ชั้น ข้างนอกเป็นตาข่ายข้างในเนี่ยนะครับเป็นฟองน้ำ เหมือนกับ Boston 8 เลย นะครับใครที่คุ้นเคยกับ Boston 8 Adidas เนี่ย Rincon 2 จะเป็นแบบนั้น ข้อแตกต่างอีกการหนึ่งนะครับอันนี้เล็กๆน้อยๆเรื่องของรูปทรง เนื่องจาก คู่นี้ Rincon 2 เนี่ยนะครับข้างใน เขาจะทำหนาขึ้นแน่นหนาขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะเป็นรูปทรงมากขึ้น นะครับ บริเวณ toe box นะฮะ แต่ toe box ของ Rincon 1 เนี่ยเนื่องจาก เป็นตะข่าย ชั้นเดียวชิ้นเดียวเลยนะครับก็จะเสียทรงหน่อยๆแม้กระทั่งมี สวมใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะเนี่ยย่นเป็นรอยย่นเป็นนะฮะเหมือนใส่กางเกงแล้วแบบไม่ได้รีดอะนะฮะจะยับยับนะฮะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ โดยรวมแล้วบริเวณ toe box สวมใส่สบาย ที่กว้างครับนะฮะผมเผลอเนี่ยนะครับใครที่เท้าบาน 2E ก็ใส่ได้ แต่ยังไงแล้วย้ำนะฮะอย่าลืมไปลองเองสวมใส่เองที่ร้านค้านะครับจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงขอเขาได้นะครับ ข้อแตกต่าง ที่2ใครที่ ลงรายละเอียดและช่างสังเกต <laughs> เชือกครับ เชือกนะฮะก็เป็นไนลอนนะฮะเป็นแบนแบบแบนนะครับ eyelet นี่เหมือนกันเปียบเลยนะครับแต่เชือกดูที่ลายนะฮะ Rincon 1จะมีแค่เส้นเดียว Rincon 2มี2เส้น นะครับ บริเวณ ข้อเท้า เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย ตรงส้นเหมือนกันเช่นนะครับต่างกันที่ดีไซน์นะฮะดีไซน์ นะฮะของ Rincon 2นี่จะสวยกว่านะครับมี pull tag นะฮะ pull tag ข้างหลังนะครับใครที่ชอบแบบเดินแล้วหิ้วรองเท้านะครับ นะฮะเอานิ้วหิ้ว นี่นะครับก็เก๋ดีนะครับหรือบางทีเราเวลาใส่เนี่ยฮะก็จะดึงตรงนี้มันก็จะได้สวมใส่เท้าเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกด้านหนึ่งที่แตกต่างนะครับก็คือเรื่องของดีไซน์นะฮะ Rincon 2 จะมี overlay นะครับ เยอะเลย คู่นี้ไม่มีเลยนะครับ overlay เขาแค่ตัวหนังสือ นะครับ overlay ก็คือตัว เหมือนกับดีไซน์ที่ทับลงไปบน upper เขาเนี่ยนะครับ เรื่องของการสวมใส่ล็อกดาวน์พูดไปหมดแล้วนะครับไปดูเลยนะฮะผมเหมือนกันเปียบผมคงไม่พูดซ้ำนะฮะ ไอตัว แผ่นรองเท้าข้างใน insole ถอดไม่ได้นะครับนะฮะนะครับคู่นี้นะครับ เป็น segment รองเท้าที่ วิ่ง ได้ทุกระยะใช้ซ้อมได้ทุกแบบทุกรูปแบบนะครับ เพราะว่า เป็น Clifton ที่ลดน้ำหนักลงมา เป็น Hoka one one สาย trainer daily trainer ที่เป็นสาย speed ทำความเร็วได้นะครับ ทำความเร็วได้ นักวิ่งทุกระดับ ใช้ได้หมดเลยนะครับโดยเฉพาะพี่ๆสาย elite สายโพเดียมนะครับ บล็อก A บล็อก B นะครับ เอาไว้ซ้อมหรือเอาไว้วิ่ง Recovery วิ่ง Long Run ได้เลยนะครับ นะฮะความรู้สึกนะครับ นะฮะ เป็นรองเท้าที่เบาน้ำหนัก นี่นะครับ200นะฮะ Rincon 1นะครับจะเบากว่า Rincon 2นะครับ ก็เนื่องจาก upper ที่ของ Rincon 2 จะหนากว่านะครับตามนี้นะครับนะฮะ ก็ยังแปลกใจอยู่นะครับนะฮะถ้าย้อนกลับไปดูนะฮะ vlog ที่ คลิปที่ผมลงคลิปตั้งหนึ่งไว้เนี่ยน้ำหนักที่แตกต่างเนี่ยก็ยังนะฮะ confirm เลยนะครับว่าข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ย ต่างกันถึง5กรัมเลยนะฮะนะครับส่วน Rincon 2นะครับต่างกันแค่2กรัมนะฮะแต่ก็หนักกว่านะครับ เรื่องของ outsole โทษฮะ midsole นะฮะก็เหมือนกันเลย นะครับเดิมๆเลย นะครับ Hoka คงคิดว่า มันดีอยู่แล้ว ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมนะครับเพราะว่าส่วนสำคัญก็คือตัว midsole เขาเนี่ยนะครับ ตัว ห้องเครื่องเขาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ นุ่ม เด้ง นะครับเบา แต่ต้องบอกไว้นิดนึงนะครับไม่ดีด ไม่ได้ดีดเหมือน อย่าง Beacon นะครับเหมือน Skechers Hyper GOrun 8 Hyper Blast นะครับเหมือนPegasus Turbo Pegasus 37นะครับหรือแม้กระทั่งSL อะไรพวกนี้นะครับนะฮะพวกนั้นจะดีดจะเด้งนะครับ ก็แลกกันไปนะครับกับความสบาย นะครับความสบายและ Meta Rocker ของเขานะครับ คู่นี้นะครับเหมาะกับทุก ระยะของการวิ่งและ นักวิ่ง ทุกระดับฝีเท้า นะครับทุกระดับฝีเท้าเลย สำหรับ ใครที่กำลังมองหารองเท้าออกกำลังกายใหม่ๆกำลังหันมา เริ่มดูแลสุขภาพ แนะนำ นะครับ Rincon นะครับ ราคาก็เข้าถึงได้นะครับ 4,900 ไปปลายๆนะครับ แล้วก็ สิ่งที่น่ากังวลอย่างเดียวก็คือเหมือนเดิมฮะนะครับ ก็คือ outsole เขาซึ่งไม่ค่อยทนนะครับคู่นี้ก็จะเห็น มียุ่ยๆแล้วนะฮะนะครับที่บริเวณ นะฮะ forefoot นะฮะนะครับ คู่นี้ผมไม่กล้าใช้งานมากนะครับเท่ากับอย่าง Beacon นะครับหรือNova Blast นะครับเพราะว่าเนี่ยตรงนี้นะครับนะฮะเช่นกันนะฮะแต่ ใครที่เป็นสายยิมเข้ายิมนะฮะรองเท้าคู่นี้เนี่ยวิ่งบนสายพานเนี่ยวิ่งได้สนุกมากเลยนะครับวิ่งสนุกมากๆเลยนะครับจิกดีมากบนแผ่นยางของลู่วิ่งนะครับ เรื่องของการระบายดีนะครับส่วน Rincon 2 นะครับ เดี๋ยวคงรอนะฮะเพราะว่าเพิ่งวิ่งไปได้แค่20กว่ากิโลนะครับณตอนนี้ ถ้าเปรียบเทียบเรื่องของ first run first impression ผมชอบ Rincon 1 มากกว่า และถ้าไปดู ที่ผมพูดไว้ ในคลิปนะคลิปของ Rincon นะครับที่มี 3-4 คลิปด้วยกันนะฮะไปดูได้เลยนะครับ เป็นรองเท้า Hoka ของค่าย Hoka ที่ผมประทับใจและวิ่งสนุกมากที่สุด คู่หนึ่งเลย นะครับผมใช้มาเนี่ย Clifton 1 นะครับ และเป็นลายใหม่นะครับ Clifton 2 Clifton 2ไม่ได้ใช้นะครับมาข้ามมา4เลย4 5นะครับแล้วก็ใช้ไปได้แป๊บเดียว ก็โละเลยเพราะว่า กัดครับนะฮะกัด แผลพองเลยนะฮะ ก็ไปด้วยกันไม่ได้แล้วไม่รู้จะฝืนทำไมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบคำถามเลยนะครับ ที่ มีท่านสมาชิกถามมาว่า จะมีรีวิว Clifton 7ไหมไม่มีนะครับนะฮะ อย่างแรก ย้ำอีกทีหนึ่งผมไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับและผมก็ไม่ได้ช่องขายของ ไม่ได้มาขายของนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ อย่าไปคาดหวังว่าจะต้องมีเดี๋ยวตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรมีทั้งแก๊สจงแก๊สเจ็ดอะไรไม่มีนะครับนอกจากว่าอย่างเช่นนาฬิกาถ้าไออันนี้พังเนี่ยโอเคเดี๋ยวมีมาแต่ถ้าไม่พัง ก็อยู่กันไปนะครับแล้วก็ เรื่องของรองเท้าเดี๋ยวก็คง จากอันนี้เดี๋ยวผมขอพักนิดนึงเพราะว่ามี topic นะฮะมี เนื้อหาที่เดี๋ยวขอพูดถึงบ้างนะครับของสายสุขภาพบ้างนะครับ และ เดี๋ยวมีนักกีฬามา แนะนำให้รู้จัก นะครับ กลับมาที่รองเท้าคู่นี้ นะครับก็ ด้วยความรู้สึกนะฮะ ระหว่าง2คู่นี้ นะครับ คู่นี้จะ firm กว่า คู่นี้ นะครับเมื่อแรกใส่ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คง break in และเดี๋ยวครบ100กิโล แล้วจะมา เล่าให้ฟังใหม่และครบ100กิโลก็แน่นอนครับเดี๋ยวมี head to head นะครับ ถ้าใครติดตามช่องผมมาตั้งแต่ต้นเนี่ยจะสังเกตดูนะครับผมไม่ได้มาแบบแกะกล่องแล้วไปเลย มีมาเรื่อยๆก็อย่าเพิ่งเบื่อ นะฮะแต่ผมก็จะทำของผมนะครับก็คือ first impression unbox first run นะครับรวมกัน100กิโล คู่ไหนที่น่าสนใจและเป็นที่ โปรดปรานนะครับ popular ในหมู่นักวิ่งเนี่ยอย่างเช่น Kinvara 10 เนี่ย เป็นรองเท้าแห่งปีของผมนะฮะ ผมทำไว้ทั้งหมดโห4คลิปนะครับ แล้วอย่างตอนนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้ได้อะไรจาก ASICS Thailand นะฮะแล้วก็ไม่ได้ได้อะไรจาก ASICS ด้วยนะครับผมซื้อมาด้วยตนเองเนี่ย Meta Racer เนี่ยตอนนี้แค่ ยังไม่ทันอะไรเลยนะครับรู้สึกจะมี3คลิปแล้วนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ก็นี่แหละครับคู่ไหนที่ ชอบ ก็จะ มาเล่าให้ฟัง นะครับเดี๋ยว Endorphin Pro ด้วยนะครับเดี๋ยว Endorphin Pro ด้วยนะฮะก็จะลองดูนะครับ ก็ รอหน่อยก็แล้วกันนะครับเรื่องของ head to head นะฮะเดี๋ยวจะมีขอขั้นเรื่องของเนี่ยนะเพราะว่าผมจะมีเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ไว้มาแบ่งปันกันนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ดูแลสุขภาพกันนะครับ สำคัญด้วยนะครับอันนี้ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ 10,000 กว่าท่านแล้วนะครับที่ subscribe เข้ามา ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันไม่ได้ คือไม่ได้ได้อะไรนะไม่ได้สตุ้งสตางอะไรกับตรงนี้นะครับอันนี้ทำแบบเป็นงานอดิเรก ว่างก็มาคุยมา ฝอยเรื่องรองเท้าให้นะครับ 10,000 ท่านนะฮะ ก็ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับที่ ให้ความสนใจนะครับ ก็พยายามจะนำเสนอนะฮะจะมีหลายๆรูปแบบด้วยกันนะครับ และแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะไม่ได้ขายของ แล้วก็มี หลายๆท่านก็เข้าใจอยู่ฮะแต่ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ครับนะฮะ แต่ถึงแม้ว่ามีเข้ามาผมก็คิดว่าคงไม่นะฮะเพราะว่ารองเท้าผมเนี่ยผมใช้เนี่ยคือต้องบอกไว้นิดนึงรองเท้าเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ของผมคนเดียวด้วยนะครับลูกชายผมมีโชคดีลูกชายรองเท้าไซส์เดียวกันนะครับ มีเพื่อนที่สนิทมากๆรักกันมากๆเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย Pegasus 37ก็ไปอยู่กับเขาแล้วนะครับOn Cloud ซึ่งเป็นรองเท้ามีคนถามมาอยู่เหมือนกันจะมี On ไหม ขอพูดตรงนี้เลยนะครับ ผมเข็ดจาก On แล้วจะไม่มี ON อีกนะครับ นะฮะจะไม่มี ON อีกเป็นรองเท้าที่ผม ช่วงนั้นลองผิดลองถูกนะครับก็ นะฮะไม่ได้มีอะไรกับบริษัทเขานะฮะแต่ว่าเป็นรองเท้าที่ผมใส่แล้วไม่ถูกกับเท้าผมมากๆเลยนะครับ นะฮะก็ <laughs> ตรงนี้นะครับ 10,000 กว่าท่านแล้ว เดี๋ยวก็ก้าวต่อไปก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไร นะฮะ ก็อย่าลืมนะครับวันนี้ Hoka One One Rincon 2นะครับใครที่มองหารองเท้าที่ชอบเรื่องของ รองเท้าที่วิ่งแล้วเบาแล้วนุ่มสบาย คู่นี้น่าสนใจ ไปลองดูที่ร้านนะครับชอบก็จัดไปนะครับถ้าไม่ชอบก็มีทางเลือกอื่นนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะฮะอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กระดิ่งนะครับ คุณโควิดยังไม่ไปไหน ใส่แมสกันไว้ด้วยนะครับ ฝนมาแล้วเชื้อโรคก็มาด้วย นะครับมากับฝนนี่แหละมากับลม นะครับดูแลสุขภาพกัน นะครับยังไงก็ออกกำลังกายด้วยนะฮะกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษครับ สวัสดีครับ